เพื่อเติมเต็มประสบการณ์การมาเที่ยวเกาะคาวาอิของเรานะคะ มีหรือที่เราจะพลาดกับการใช้บริการเฮลิคอปเตอร์ทัวร์เด้อ วันนี้นะคะเราใช้บริการของ Airborne Aviation ค่ะ แพ็กเกจราคาสำหรับ สี่ คนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะ ถ้าหารต่อหัวแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยก็ราคาตกหัวละประมาณหมื่นบาทเนี่ยทุกคนหลังจากชั่งน้ำหนักตัวอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะเอาสายห้อยโทรศัพท์มาแจกให้นะ ซึ่งโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถนำพกติดตัวขึ้นไปด้วยได้นะ แต่ถ้าใครมีกล้องที่มีสายคล้องคอนะคะ ก็สามารถพกขึ้นไปได้เหมือนกัน step ถัดมานะคะก็คือจะเป็นการฟังอบรมเรื่องความปลอดภัยค่ะ นางก็จะมาอธิบายเรื่องกฎและข้อปฏิบัติต่างๆนะ รวมถึงการใช้ถุงอ้วกให้ถูกวิธีค่ะ ก็หวังว่าขึ้นไปบนโน้นเนี่ยเราจะไม่ต้องใช้มันนะ
You excited?
Excited, yes.
Nervous? Scared? How you feeling?
และคนนี้ก็คือเป็น pilot ของเราค่ะ ทักทายกันพอหอมปากหอมคอเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะโบยบินกันแล้ว เย้ เฮลิคอปเตอร์ของเราวันนี้นะคะ ที่ใช้จะเป็นรุ่น Hughes ห้าร้อย นะคะ จุคนได้มากสุด ห้า คนค่ะ รวมคนขับด้วย โดยจะมีที่นั่งด้านหน้า สาม ที่นะคะ แล้วก็ที่นั่งด้านหลังอีก สอง ที่ค่ะ ที่สำคัญก็คือลำนี้ไม่มีประตูค่ะ ย้ำไม่มีประตูนะทุกคน ใจหนึ่งก็ตื่นเต้นนะคะ แต่อีกใจหนึ่งก็กลัวอยู่เด้อ แต่มาถึงขั้นนี้แล้วนะคะ ถอยไม่ได้แล้ว เราต้องลุยค่ะ ก่อนขึ้นไปบนเครื่องนะคะ เราก็จะมีการใส่อุปกรณ์ safety นะ ก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้นมาหน่อยนึง ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าไอ้ถุงเหลืองๆเนี่ยมันใช้ยังไงก็ตาม ซึ่งตำแหน่งที่นั่งของแต่ละคนนี่นะคะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็จะกำหนดไว้ให้ โดยอ้างอิงจากน้ำหนักตัวของเรานะ ก็คือมันก็ต้องมีการ balance น้ำหนักส่วนหน้าส่วนหลังให้มันเท่าๆกันนะเนาะ และหลังจากที่เราขึ้นไปนั่งประจำตำแหน่งตัวเอง คาดเข็มขัดนิรภัยให้แน่นหนา เราก็พร้อมขึ้นโบยบินแล้วค่ะ ทัวร์นี้จะใช้เวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีนะคะ ก็คือเขาจะพาบินดูเกือบทั่วเกาะเลยนะ ซึ่งเจ้าเกาะคาวาอิเนี่ยนะคะ ก็จะได้ชื่อว่าเป็นเกาะที่มีความเขียวชอุ่ม และก็มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในฮาวายเลยนะ มีอายุมากกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านปีแน่ ลักษณะเด่นของเกาะนี้นะคะ ก็คือจะมีความเป็นป่าทึบนะคะ มีน้ำตก แล้วก็มีหน้าผาริมทะเลด้วย ซึ่งด้วยความงามเหล่านี้นะคะ เกาะนี้เนี่ยก็จะเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำหนังต่างๆ อย่างเช่น พวก Jurassic Park Jurassic World Pirates of the Caribbean อะไรอย่างนี้นะสำหรับใครที่ชอบมาตามรอยซีรีส์หรือพวกหนังต่างๆนะคะ บอกเลยว่าการมาที่เกาะคาวายเนี่ยจะได้หลาย location มากๆเลย โดยรวมแล้วเนี่ยทริปนี้นะคะเราให้คะแนน เก้าจุดห้า เต็ม สิบ เลยนะ โดนหักไป ศูนย์จุดห้า คะแนนเพราะว่าอะไร เพราะว่าวันที่เราไปเนี่ยคือลมแรงมาก แล้วเครื่องมันก็มีการดึงดังดึงดังนิดนึงอะ่ะ ก็คือก็จะมีmoment ความเสียววาบอยู่ก็คือก็จะโดนหักคะแนนตรงนี้ไปนะคะ แต่บอกเลยว่าถ้ามาวันที่อากาศดีๆเนี่ยคือร้อยเต็ม สิบ ค่ะ บอกเลย ถ้าใครยังชั่งใจจะลองดีไหมบอกได้เลยว่ามาลองเลยค่ะ คุ้ม ก็ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมช่องของเรานะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย